สวัสดีเนาะพี่น้องเฮาเนาะสวัสดีพี่น้องป้องปาย อ่า อันนี้กัจิมานะคำนวณตัวเลข อ่าเลขเด่นลาวพัฒนา แบบแม่นๆเนาะสูตรแม่นๆเลย นะ สิบหน่วย บางครั้งก็ออกหน่วยบางครั้งก็ออกหลักสิบเนาะ มา เรามาคำนวณกันนะครับแล้วเรามาบวกกันเนาะ เราเริ่มต้นจากสองเก้าหกสองหกนะครับนะ หลักหมื่น หลักหมื่นบวก ให้หนึ่งคงที่นะครับแล้วก็หลักสิบบวกให้หนึ่งคงที่ แล้วก็เอามาบวกกันนะครับมันจะได้มาเนาะ มาเรามาดูกันนะครับ นะ ตัวเลขที่จะมา ในวันพรุ่งนี้ นะครับ อ่ะวันที่สิบหก เรามาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เริ่มต้นกันเลยนะครับสองบวกให้หนึ่งได้สาม เอาสามมาตั้งเลยครับ สองบวกให้หนึ่ง ได้สาม บวกกันนะครับ ในสองตัวที่ ผลลัพธ์ออกมาเรามาบวกกันนะครับในสองตัวหลักพันหลัก หมื่นแล้วก็หลักสิบ นะ หลักสิบ บวกได้ ได้สาม หลักหมื่นบวกได้สามนะครับ บวกหนึ่งได้สามบวกกันได้หก ได้หก แล้วก็ได้เจ็ด นะครับ ฮะ ได้หกได้เจ็ดผลที่ได้ออกมาก็มาออกที่สี่สี่ นะครับสี่สี่ หก เนาะได้ไปที่เลขหก นะ อ่างวดถัดไปนะครับงวดถัดไป เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด สี่บวกให้หนึ่งคงที่นะครับเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด สี่บวกให้หนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกแปดบวกห้าได้เลขสาม บวกเพิ่มไปอีกแต้มได้เลขสี่ นะครับ ออกไปที่สามเจ็ดเนาะ ออกไปที่สามเจ็ด ตัวเลขเด่นนะครับตัวเด่นที่จะมานะครับ อ่ะ เอางวดถัดไปออกไปที่เจ็ดสามเจ็ดเนาะ มาเรามาคำนวณกันต่อเลยนะครับ แปดบวกให้หนึ่งคงที่ได้เลขเก้า สามบวกให้หนึ่งคงที่ได้เลขสี่ บวกกันนะครับเก้าบวกสี่ได้เลขสาม บวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลขสี่ นะครับ เนาะออกไปที่สามสามนะครับ ศูนย์สามสาม นะ งวดถัดไปออกไปที่ศูนย์สามสามเนาะไอ้งวดถัดไป เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เลขแปด นะครับ สามบวกหนึ่งคงที่ได้เลขสี่ บวกกันนะครับแปดบวกสี่ได้สอง บวกไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขสาม มาออกที่หลักสิบนะครับออกที่หกสามศูนย์ นะก็คือเลขสาม นะ อ่ะวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ วันที่สิบหกเราจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับ ศูนย์บวกให้หนึ่งคงที่ได้เลขหนึ่ง นะครับ สามบวกหนึ่งคงที่ได้เลขสี่ หนึ่งบวกสี่ได้เลขห้า บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขหก อ้าว ห้ากับหกนะครับที่จะมาในวันพรุ่งนี้ ในสองตัวนี้ต้องมาหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับถ้ามาเลขหกก็จะชนที่ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งหกเท่านั้นนะ ถ้ามาเลขห้าเราก็หมดไปเลยพี่น้องนะ ถ้าใครจะเล่น ถ้าจะเอาจะเล่นนะจะเล่นเลขห้าก็เล่นไปเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆนะสองตัวนี้ต้องมาในหนึ่งตัวนะครับ นะ นะครับ ถ้าท่านใดอยากเล่นก็ศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งห้า นะครับศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านะ ถ้าเล่นนะถ้าเล่นนะ อ่ะ เอาศูนย์ห้าหนึ่งห้าดีกว่า นะ หนึ่งห้า เพราะว่าศูนย์หกหนึ่งหกมีแล้วนะครับ นะในสองตัวนี้มาเพิ่มนะ พวกตัวกันนี้ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาไม่ต้องเอาเลยนะครับตัวกันนะไม่มีปัญหาแล้ว นะตัวกันนี้นะ เพราะว่าเชื่อใน เชื่อเชื่อมั่นใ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 นสูตรนี้นะครับ นะ เชื่อเหลือเกินนะครับ เพราะว่ามันมาแน่นอน ในสองตัวนี้วันพรุ่งนี้ต้องมานะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าหรือว่าศูนย์หกหนึ่งหก นะ ถ้าเป็นศูนย์เจ็ดก็ไม่ต้อง ศูนย์เจ็ดคงจะไปไม่ถึงมั้ง แต่เลขเจ็ดวันพรุ่งนี้ต้องมา มานะเลขเจ็ดนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าตัวไหนเข้าหลักพันหลักแสน หรือว่าหลักร้อยนะเลขเจ็ดเลขเจ็ดต้องมาแน่นอน แต่ว่า ศูนย์ห้าหนึ่งห้า ศูนย์หกหนึ่งหกนะเรากันไว้ นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งแปดไม่ต้องเลย ไม่ต้องเล่นเลย นะครับมาเพิ่มอีกแล้ว นะ ในวันพรุ่งนี้นะครับ อ่ะ เราต้องดูกันเลยล่ะ นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบนะในใน ในสองตัวนี้นะจะเข้าหลักสิบหลักหน่วย ก็มีหลักหน่วยบ้างหลักสิบบ้าง นะครับ แต่ต้องมานะ แต่ก็ต้องมาในสองตัวนี้ต้องมาหนึ่งตัว นะครับไม่รู้ว่าจะเข้าหลักสิบหรือหลักหน่วย น่าจะเป็นหลักหน่วยนะในวันพรุ่งนี้ นะครับ ถ้าเข้าหลักหน่วยก็ศูนย์ ห้ากับหนึ่ง ห้าเท่านั้น นะ ศูนย์ ห้ากับหนึ่ง ห้าเท่านั้น นะครับ ผมมั่นใจนะครับว่าห้ากับหกต้องมานะครับไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ต้องมาแน่นอน นะครับ นะ โอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณ ทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับ สายเข้าแล้วขอโทษที